หัวข้อในวันนี้ก็จะเป็น dungeon ไพ่ทาโร่ที่อยู่ใน Crossing World นะครับ แล้วก็จะมาวิเคราะห์นะครับไพ่ทาโร่ทั้ง สิบห้า แบบว่าความสามารถคืออะไรบ้าง แล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะครับ กติกาในการเล่น dungeon นี้นะครับก็คือจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม แบบนะครับก็คือทาโร่นะครับหนึ่งทาโร่สองแล้วก็ทาโร่สามซึ่งจะเปิดตามวันที่ต่างกันนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยจะเปิดในวันจันทร์ แล้วก็วันพฤหัสสองจะเปิดในวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับในขณะที่ สาม จะเปิดวันพุธแล้วก็เสาร์แล้วก็สุดท้ายนะครับในวันอาทิตย์เนี่ยจะเปิดทั้งหมดเลยนะครับสามอันพร้อมกัน คุณสามารถเลือกลงอันไหนก็ได้เพื่อรับ Extra Reward ส่วนในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์นะครับให้คุณเลือกลงเฉพาะ dungeon ที่มี Extra อย่างเช่น วันนี้ซึ่งเป็นวันอังคารนะครับจะเป็น Extra ของ dungeon ที่ สอง ให้คุณทำการเคลียร์ระดับไปนะครับจนถึงระดับสูงสุดที่คุณสามารถไปได้ เพื่อรับรางวัลในส่วนของการรับครั้งแรกก่อนนะครับ first time หลังจากนั้นเมื่อถึง dungeon ที่คุณไม่ไหวแล้วนะครับ โดยปกติแล้วอ่ะคุณจะลุยได้ถึงไหวแค่ประมาณบวกห้าเลเวลนะครับ อย่างของผมตัวเนี้ยทีมที่เป็นตัวละครเลเวลสามสิบนะครับ จะลุยได้แค่ประมาณ สามสิบห้า แบบไม่ลำบากนักนะครับ แต่พอ สี่สิบเนี่ยจะเริ่มไม่ไหวแล้วต้องรอเลเวลสามสิบห้า เพื่ออัพ rank ในระดับ เจ็ด ก่อนนะครับ ถึงจะไหว โดยของรางวัลที่ได้รับนะครับ จะมีตั้งแต่ระดับ Common ระดับ Rare แล้วก็ระดับ Epic นะครับ ไปจนถึงระดับ Legendary นะครับ ในขั้นที่มันสูงมากๆนะ อย่างเลเวลสี่สิบห้า แล้วก็ max สุดน่าจะเป็นเลเวลห้าสิบ โดย dungeon ทั้ง สาม แบบนี้นะครับ จะ random ตัวที่เป็นไพ่ทาโร่มานะครับ ก็คือมี dungeon ละ ห้า ชนิด มันก็จะมีรางวัลเป็น Taro Essence นะครับ ตัวนี้เป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดขั้นนะครับเลเวลของตัวไพ่ทาโร่นั่นเอง กับเหรียญ Elysium Coin นะครับที่เป็นวัตถุดิบในการเงินที่ใช้ในทุกอย่างนะ เมื่อคุณเคลียร์ครั้งแรกผ่านแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาเก็บ Extra ต่อวันนะครับ วันละ หนึ่ง ครั้ง อย่างของผมก็คือไหวที่ สามสิบห้า นะครับ ก็ลงซ้ำอีกครั้งเพื่อเก็บ Extra Reward ซึ่งมันจะได้รางวัลมากกว่าปกตินะ โดยแนวคิดในการพิชิตแล้วนะครับ ก็คือคุณจะต้องดูในส่วนของความสามารถของบอสก่อนนะครับ ซึ่งในด่านนี้จะมีด้วยกัน สาม ตัวนะครับ ประกอบไปด้วยตัวนี้นะ Calamity S Strength ตัวนี้นะครับก็คือมีความสามารถ trait นะครับ ที่เมื่อเริ่มต้น turn นะครับจะสร้าง Physical Shield นะครับขึ้นมาก็คือ Block Damage Physical เป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถลบล้างได้ แต่ว่ามันแค่ครั้งเดียวตอนเริ่มต้น battle นะ ก็คือตีครั้งแรกเสร็จก็จะหายไปเลย แล้วก็จะมีความสามารถ Passive นะครับเป็น Primary Immunity นะครับ อันนี้จะเป็นการ immune นะครับ พวกเอฟเฟกที่เกี่ยวกับการลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ลงถึงครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ immune พวก skill ที่เกี่ยวกับการ control นะครับ อย่างเช่นพวก skill หลับเป็นต้นนะ แล้วก็ต้านทานพวก teleport knockback แล้วก็พวก skill ก่อกวนทั้งหลายนะครับ disrupt interrupt อะไรพวกเนี้ย skill โจมตีจะเป็นโจมตีเป้าหมายเดียวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ เป็นเวทมนต์ damage นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็สร้างตัว debuff นะครับ ลด damage ลงเป็นเวลา สอง turn Reaction Skill นะครับ ทุกตัวละครในนี้นะ ก็คือน่าจะรวมถึงทั้งฝ่ายตัวเองแล้วก็ฝ่ายศัตรูนะครับ ที่โดนสังหารนะครับ เจ้าตัวนี้จะโจมตี หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็เก็บ stack Nourish นะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ stack สะสมได้สูงสุดก็คือ สาม นะครับ เท่ากับว่ามันจะยิงแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เวลามีตัวตายครบ สาม นะครับ แล้วก็จะยิงออกไปนะครับเป็น damage อีกครั้งหนึ่งก็คือ หลังจากนั้นก็คือจะรีมูฟ stack ออกทันทีนะครับ จะมี skill หมู่นะครับเป็นพื้นที่เลยก็คือทางหน้าจอนะครับสร้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น เอ โอ อี ระยะ สอง ช่องนะครับรอบจุดที่มันยิงลงไป แล้วก็สร้าง debuff แบบสุ่มนะครับระดับเลเวลหนึ่งเป็นเวลา สอง turn ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เรากำจัดได้ง่ายเป็นตัวแรกๆนะครับเพราะว่าพลังค่อนข้างน้อยคือ สองพันเก้าร้อย ตัวถัดมาจะเป็น Calamity Spawn Prism นะครับตัวนี้ก็คือ เอช พี ค่อนข้างน้อยเหมือนกัน สองพันสองร้อย แต่ว่ามาดูความสามารถกันนะ ก็คือตัวที่เป็น trait นะครับ หลังจากที่มันโจมตีใส่ใครนะก็จะทำการลบล้าง buff ถึง สี่ อันนะก็คือล้างกันเกลี้ยงเลยแหละ แล้วก็จะทำการสุ่มนะครับ debuff ให้เลเวลหนึ่งนะครับสองอัน เป็นเวลา สอง turn การโจมตีเป็นเป้าหมายเดียวนะครับ Physical Damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ระยะ สาม ช่อง Reaction นะครับจะเป็นการต้านทาน damage ของพวก range ก็คือพวกตัวยิงไกลนะครับถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill Ultra Beam นะครับจะเป็นการตั้ง alert นะครับก็คือตั้งพื้นที่ในการยิงนะครับกว้าง สาม ช่องแล้วก็ยาว สอง ช่องนะครับ สร้าง damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Physical แล้วก็มีการแปะนะครับตัวที่เป็น debuff Scorch นะ Scorch นี่จะเป็น debuff ที่ลดเลือดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ทุก turn แต่ไม่สามารถ stack ได้นะครับก็คือจะยิงกี่ครั้งก็ตามจะลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ turn นะครับ แล้วก็ passive shield นะครับสร้าง Physical Shield ขึ้นมานะก็คือบล็อก damage Physical เป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี แล้วก็ไม่สามารถลบล้างได้ โดยรวมถือว่าเป็นตัวที่ เอช พี น้อยก็จริงนะครับ แต่ว่าถึกมากนะ ทั้งต้านทาน damage ของระยะไกล แล้วก็มีตัวที่เป็น shield นะครับ ตัวมันเองก็มีท่าทั้งโจมตีเดี่ยวนะครับ แล้วก็ตั้ง alert ได้ แล้วก็ skill ที่โหดมากก็คือ Max Power นะครับ เป็น instant นะครับ ใช้เสร็จจะเหมือนกับว่าตั้งป้อมอ่ะ ก็คือใช้ได้ทุก สาม turn นะครับ จะทำให้ระยะยิงนะครับของทุก skill เพิ่มขึ้นอีก สอง ช่อง แล้วก็ท่า ultimate ที่เป็นตัวตั้ง alert จะขยายความยาวขึ้นนะครับ จากความยาว สอง ช่องเป็น สี่ ช่องก็คือยาวมากๆนะครับ แล้วก็ไกลมากๆ โดยรวมถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็คือพยายามเข้าถึงตัวให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าใช้ตัวยิงไกลจะ damage น้อยให้เข้าถึงระยะของมันนะครับ แล้วก็รีบฆ่ามันทิ้งให้เร็วที่สุด ตัวสุดท้ายจะเป็น Apostle Strength of Immortal นะครับ ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นบอสตัวเก่งที่สุดก็คือเลือดถึง แปดพัน นะครับ มี trait นะครับก็คือเมื่อจบ turn นะครับ ถ้าเกิดเจ้าตัวนี้ไม่ได้เคลื่อนไหวนะ มันจะสร้าง buff ที่ลด damage ลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเป็นเวลา หนึ่ง turn ตัวเป็นมี passive ที่เป็นการต้านทานพวกการลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต้านทานพวก skill bound นะครับก็คือทำให้มันเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการผลักนะครับ การจับโยนเนี่ยทำไม่ได้เลยตัวมันจะแข็งมากๆ ต้านทานการลบล้างนะครับ Active Skill ต้านทาน teleport ต้านทาน knockback นะครับ แล้วก็ interrupt skill เป้าเดี่ยวนะครับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ Physical Damage นะครับ แล้วก็แปะตัวที่เป็น Scorch นะครับ ลดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ทุก turn Guardian ออกนะครับ เมื่อมันเปิดระบบขึ้นมาก็คือมันจะต้องใช้ในสภาพที่มันไม่เคลื่อนไหว แล้วก็สร้าง Physical Shield ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี จากนั้นนะครับมันจะทำการ warp ไปหาเจ้า Calamity S Strength ก็คือเจ้าปีกนกตัวนี้นะ เพื่อทำการ cover นะครับก็คือปกป้อง จากนั้นนะครับมันจะทำการปกป้องนะครับทุกตัวในระยะอีก สอง ช่องรอบตัวมัน แล้วก็มีการ counter attack กับมีการบล็อกเพิ่มขึ้นนะครับ ระยะการ warp ไปหาคือทางหน้าจอเลยนะครับ อยู่ตรงไหนก็ warp ไปปกป้องได้ I am the Judgment นะครับ เป็น Physical Damage ที่ใช้ได้ก็คือต้องไม่เคลื่อนไหวโจมตี สอง ครั้งนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สร้าง Physical Shield มาบล็อกการโจมตีกายภาพกับแปะสกอตนะครับเพื่อลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะเป็นระยะ หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ passive เจ้าตัวนี้น่ากลัวมากนะครับ ก็คือเมื่อสิ้นสุด turn เนี่ยจะเพิ่ม Physical Attack นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์สะสมได้สูงสุดก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าถ้าเกิดผ่านไป สิบห้า turn เนี่ย ตัวนี้จะโจมตีแรงขึ้นแบบโคตรๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังต้องรีบเก็บมันให้เร็วที่สุด แต่โดยหลักการแล้วนะครับ เราต้องไล่ไปตั้งแต่เก็บพวกกีกี้ก่อนนะ ไปเก็บเจ้านก ไปเก็บปิซึมแล้วถึงค่อยไปตีบอสตัวสุดท้ายนะครับ เพราะถ้าข้ามขั้นไปตีบอสเลยเนี่ยกว่าบอสจะตายนะครับ คุณอาจจะโดนพวกนี้ลุมตายก่อน สำหรับทีมแนะนำนะครับก็คือพยายามใช้ตัวเบเกอร์ดาบแดงนะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยมันเป็นโล่เขียวมันจะแพ้ทางดาบแดง ซึ่งเป็นตัวที่โหดที่สุดนะครับ นอกจากนั้นก็ใช้ Watcher ธาตุแสงนะครับ เพื่อเก็บเจ้านกนี้ให้เร็วนะ ก็ใช้พวกนักธนูก็ได้อย่างของผมใช้ฟัสเฟคอล ส่วนเบเกอร์นะครับของผมก็จะเป็นตัวแจกฟรีอย่างเจ้าเทมเพส ไม่แนะนำให้ใช้ Seeker นะครับอย่างพวก Crimson Falcon หรือว่าพวกโคอะไรเงี้ย เพราะกรณีที่คุณไปตีเจ้าบอสตัวนี้นะครับซึ่งเป็นโล่เขียวเนี่ยเจ้า Seeker นะครับมันจะโดนตีกลับแรงมากๆ ก็แนะนำให้ใช้ตัวโล่เขียวนะอย่างของผมใช้ไมท่าแล้วก็ตัวอย่างเจ้าลุงแม็กนัทนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวแพ้ทางในนี้ setting ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ ของผมโล่เขียวสองเบเกอร์หนึ่งแล้วก็ Watcher สอง อ่ะเริ่มกันเลยนะครับ ในระดับที่สูงกว่าคุณห้าเลเวลอ่ะไม่แนะนำให้ใช้ auto นะครับ
次は私の番。
ให้บังคับมือดีกว่า
そうね。了解。
叩き潰してくれよ。わしに続け。うん。よし。
次のターゲットはドイツだ。くらえ。この程度かよ。とりあえずそうしとく。
次は私の番。そうね。いいですよ。
礼を言う。叩き潰してくれよ。くらえ。わしに続け。よし。
次のターゲットはドイツだ。
とりあえずそうしとく。
次は私の番。
叩き潰してくれよ。走り続け。この調子だ。
奴らを射抜け。食らえ。ち、どうも。
まだやれます。ちょっと疲れただけ。ありがとう。そうね、私やりました。
叩き潰してくれよ。くらえ。
そこだ。次のターゲットはドイツだ。死ね。これが代償ってやつだ。
ありがとう。次は私の番。
ち、どうも。
叩き潰してくれよ。走り続け。
奴らを射抜け。食らえ。ち、どうも。
礼を言う。
次は私の番。怒ったよ。
礼を言う。かかってこい。くらえ。わしに続け。
次のターゲットはドイツだ。死ね。
礼を言う。
次は私の番。怒ったよ。
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเคลียร์ dungeon ของไพ่ทาโร่นะ ก็ตามระดับที่คุณไหวนะครับ ไม่เกินเลเวลของตัวละครคุณบวกห้านะ ส่วนอีกสอง dungeon ก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนใหญ่ไอ้ตัวปีกนกก็จะเป็นตัวที่เราต้องกำจัดก่อนแล้วค่อยไปกำจัดตัวบอสต่อนะครับ บางทีมันจะมี trait ที่เชื่อมโยงกันด้วยนะครับ ว่าตัวไหนแบบถ้าเกิดตัวไหนคงอยู่อีกตัวนึงจะเก่งขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องกำจัดตัวแรกก่อน หรือไอ้ตัวบอสนั่นนะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมี dungeon ของเมื่อวานมั้งก็คือ dungeon แรกเนี่ยมันจะมีความสามารถในการถ้าเกิดยิ่งมันเคลื่อนที่มากมันจะยิ่งโจมตีแรงก็ต้องพยายามเอาตัวเราไปล้อมรอบมันนะครับสี่ทิศทางไม่ให้มันเดินอะไรอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้โดยปกติคุณก็ควรจะลงแค่วันละครั้งนะครับเฉพาะวันที่มี extra แต่ถ้าเกิดเป็นวันอาทิตย์นะครับถ้าคุณจะต้องเลือกจากสามอันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ทาโร่แต่ละนะครับมีความสามารถอะไรบ้าง ถ้าเกิดของ dungeon ที่หนึ่งนะครับจะมี March of the Chariot นะครับอันนี้ก็คือเพิ่ม move หนึ่งก็คือระยะการเคลื่อนที่หนึ่งนะครับเมื่อคุณไม่ได้ใช้ Active Skill นะครับแล้วก็กด Stand by พูดง่ายว่าเดินไปเฉยๆไม่ได้โจมตีนะครับ turn ถัดไปนะก็จะเพิ่มการเคลื่อนไหวขึ้นเป็นเวลาสอง turn Silence of the Hermit นะครับจะเป็นการลด damage ที่ได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์ Dream of the Magician นะครับเพิ่ม damage ขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อไล่ skill โจมตีนะครับก็คือต่อหนึ่งศัตรูเนี่ยที่เพิ่มขึ้นนะครับจะเพิ่ม damage ขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ได้สูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าถ้าเกิดโจมตีเป็นหมู่คณะเนี่ยก็สามตัวขึ้นไปนะครับจะได้ damage ที่แรงที่สุดเหมาะกับพวกสายที่เป็น skill เอ โอ อี นะครับ Destruction of the Tower นะครับก็คือเมื่อถึง turn ของศัตรูนะครับ damage ของเราที่ทำได้จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้หมายความว่าจะเหมาะกับพวกที่เป็นสายตั้งป้อมนะครับแล้วก็พวกที่สาย Counter Attack ก็คือใน turn ของศัตรูนะครับเราจะยิงแรงขึ้น Course of the Fortune นะครับทุกต้น turn จะได้รับ Random Buff ขึ้นมานะครับจาก Wheel of Fortune ซึ่งมันก็ไม่ได้บอกนะว่ามี buff อะไรบ้างหลักๆก็จะเป็นพวกการเพิ่มโจมตี Critical Defense อะไรพวกนี้แหละ ถ้าไม่นับ Course of Fortune ที่มันเป็น Random แล้วเนี่ยก็ผมคิดว่าอันแรกเนี่ยตัดไปเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่การเพิ่มการเคลื่อนไหวถ้าเกิดคุณไม่ได้ action ก็จะมีสามอันนะครับอันแรกเนี่ย Silence of the Hermit นะครับจะเหมาะกับพวกสายแท้งแล้วก็ Dream of the Magician นะครับจะเหมาะกับพวกสายโจมตีวงกว้าง Destruction of the Tower นะครับจะเหมาะกับสายนักธนูที่เป็นพวก Alert หรือว่าพวก Counter Attack เป็นหลัก dungeon ที่สองนะครับจะประกอบไปด้วย Mercy of the High Priestess อันนี้ก็คือเพิ่ม Healing Effect นะครับตรงๆเลยก็คือเหมาะกับสายพระนั่นแหละ Verdict of Justice นะครับเพิ่ม Critical Rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะเหมาะกับพวกสาย Seeker นะครับที่เน้นเรื่องของการค่า Critical อยู่แล้ว หรือว่านักธนูบางตัวนะครับที่มันมีค่า Critical สูงก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้ Redemption of the Judgment นะครับก็คือเมื่อ turn ผ่านไปนะครับจะทำการลบล้าง buff นะครับสองอัน จากศัตรูนะครับแบบ random หนึ่งตัวในพื้นที่ สอง ช่องรอบตัวเรา Desire of the Temperance นะครับเมื่อเริ่มต้น Battle นะครับก็คือจะสร้าง Physical Shield เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพนะครับแล้วก็บวกเข้าไปกับพลังโจมตีเวท shield นี้ไม่สามารถลบล้างได้นะครับจนกว่าจะโดนตีจนมันแตก อันนี้จริงๆเหมาะกับทุกสายนะครับ ไม่ได้จำกัดเฉพาะสายแท้งนั่นก็คือกันตายได้ Ray of the Sun นะครับ ก็คือเมื่อโจมตีศัตรูที่ Injure ก็คือเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเจาะเกราะนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใน dungeon นี้นะครับที่น่าใช้ทั้งหมดก็จะมีนะครับ Mercy of the High Priestess สำหรับสายพระ Verdict of Justice นะครับสำหรับสาย Seeker แล้วก็ Ray of the Sun นะครับสำหรับสายโจมตีที่ต้องการเน้น damage หนักๆไปเลย ส่วน Redemption of the Judgment นะครับกับ Desire of Temperance เนี่ยหาโอกาสใช้ค่อนข้างยากนิดนึง dungeon ที่ สาม นะครับจะประกอบไปด้วย Guidance of the World นะครับ อันนี้ก็คือเติมเกจนะครับสกิล เอ็น อาร์ จี หนึ่ง เกจนะครับ เมื่อไม่ได้ใช้สกิลโจมตีแล้วก็กด Standby Majesty of the Emperor นะครับ อันนี้ก็คือโจมตีศัตรูที่ Healthy พลังเยอะกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเพิ่ม damage ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Gibbous Moon นะครับ เมื่อจบ turn จะ heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี เมื่ออยู่ในสถานะ Injure หรือว่าเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Elegance of the Empress นะครับ อันนี้ก็คือเมื่อร่ายสกิลใส่พรรคพวกของเรานะครับ จะทำการแปรเปลี่ยนนะครับ debuff หนึ่งอัน ให้กลายเป็น buff แบบ random อีก หนึ่ง อัน เป็นเวลา สอง turn อันสุดท้ายจะเป็น Temptation of the Devil นะครับ เมื่อหนึ่ง character ถูกสังหารในสนามรบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราฝ่ายศัตรูนะ จะเก็บ stack ของ Devil โดย stack นี้ไม่สามารถลบล้างได้แล้วก็ต้านทานได้นะครับ จะอยู่จนกว่าจะ battle สิ้นสุด โดย stack Devil นะครับจะอธิบายไว้ว่าเป็นการเพิ่ม Attack กับ Defense นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง stack สะสมให้สูงสุดก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดว่ามี สิบ stack ก็คือมีคนตายทั้งหมด สิบ คนนะ จะเพิ่ม Attack Defense สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ดังนั้นใน dungeon ที่ สาม นะครับ ถ้าเกิดตัดอันแรกไปนะ Guidance of the World ที่มันแค่เพิ่มเกจสกิลนะครับ ค่อนข้างไร้สาระกับตัว Majesty of the Emperor นะครับ ตีพวกที่เลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ค่อยน่าใช้ ก็จะมีถึง สาม อันนะครับที่น่าสนใจมากๆ ประกอบไปด้วย Gibbous Moon เนี่ย อันเนี้ยถ้าคุณไปใช้กับตัวที่เป็นแท้งที่มันอึดมากๆอยู่แล้วนะครับ พอเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะทำการ auto heal ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกับคำว่าอมตะมากๆนะครับ ส่วน Elegance of the Empress นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใช้กับพระนะ ที่ใช้สกิล heal กับฝั่งเราบ่อยๆอยู่แล้วเนี่ย มันจะทำการแปลง debuff ให้กลายเป็น buff นะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าได้ สอง ต่อ ยังได้ buff แถมมาด้วยนะครับ ก็เหมือนกับยิงปืนนัดเดียวในนก สาม ตัวนะ ทั้ง heal ล้าง debuff แล้วก็ buff ได้ด้วย แล้วก็ Temptation of the Devil เนี่ย อันนี้ค่อนข้างโหดมากๆนะครับ ก็คือถ้าคุณเล่นในด่านที่แบบพวกกีกี้เยอะ คุณแบบฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ สะสม stack ตัวนี้ก็คือจะยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่เหมาะจะใช้กับด่านที่เป็นบอสเดี่ยวนะครับ แบบพวกกีกี้น้อยอ่ะ อันนี้ก็คือไม่ค่อยแนะนำ เพราะฉะนั้นสำหรับวันอาทิตย์นะครับ ผมแนะนำให้ลง dungeon ที่ สาม นะครับ มีโอกาสลุ้น สาม อันเนี้ยที่เป็นอุปกรณ์ end game ก็ว่าได้นะครับสำหรับ สาม สาย สายแท้ง สายพระ แล้วก็ทุกสายที่เป็น damage อย่างไรก็ตามสำหรับอุปกรณ์ไพ่ทาโร่เนี่ยนะครับ ก็คือนอกจากคุณจะต้องไปลุ้นระดับแล้วนะ ตั้งแต่ระดับ rare epic จนถึงระดับ legendary แล้วเนี่ย ในอุปกรณ์ประเภทเดียวกันนะครับ มันจะมีการ random ตัวที่เป็นตัวนี้นะ ก็คือ status เสริมนะครับที่เลเวลสิบห้า ยี่สิบ กับ สามสิบห้า เนี่ยที่มันต่างกันไปนะครับ อย่างคุณดูนะอันนี้ก็คือ Elegant of the Empress นะครับเหมือนกัน แต่ว่า status ที่ได้ต่างกันนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนึงเป็น M Defense สามสิบสี่ อีกอันเป็น Max เอช พี สามสิบเจ็ด แถมมีค่าสูงต่ำด้วยนะ อย่างเช่นอันนี้นะครับป้องกันกายภาพนะครับสามสิบสี่ กับ สามสิบ ก็คือนอกจากคุณได้ความสามารถดีแล้วเนี่ยคุณต้องได้ status ตัวนี้นะครับที่สูงแล้วก็ตรงสายด้วย สมมุติคุณได้ Elegant of the Empress นะครับระดับสีรุ้งแล้วเนี่ยเป็นความสามารถของสายพระใช่ไหมซึ่งสายพระส่วนมากใช้ M Attack ที่เป็นพลังโจมตีเวทแล้วเกิดสมมุติ สาม ช่องเนี้ยคุณได้ Physical Attack มาสักช่องนี่คืองานหยาบเลยนะ เพราะฉะนั้นก็พอจะพูดได้ว่าอุปกรณ์ไพ่ทาโร่นะครับเป็นอุปกรณ์ end game ที่คุณจะต้องไปลุ้นกาชานะครับในการได้ status ที่ถูกสายอีกอีกทีหนึ่ง นอกเหนือไปจากการได้ skill ตรงสายแล้วนะครับ ซึ่งระดับสีรุ้งเนี่ยช่วงแรกคุณยังลง dungeon ระดับสูงๆเพื่อเก็บหาไม่ได้นะ ก็จะได้มาจากพวก mission กิจกรรมต่างๆนะครับ ในช่วงแรกนะครับให้อัพเลเวลของตัวที่เป็นสีรุ้งไปก่อนนะสักเลเวลสิบห้าแล้วยี่สิบ เพื่อเปิดค่า status แต่ระดับ epic ลงไปเนี่ยผมไม่แนะนำให้อัพเลเวลนะครับเพราะว่า ทรัพยากรอย่าง Taro Essence เนี่ยมีค่อนข้างจำกัดนะครับ อย่างเช่นไพ่ทาโร่บางใบนะครับความสามารถก็คือแทบจะไม่ได้ใช้งานเนี่ย อย่างนี้ก็คือกด standby แล้วเพิ่ม move นะครับ แต่ว่าผมเอามาใช้กับตัวที่เป็นพระ Angel เพราะว่ามันมี status เพิ่ม M Attack นั่นเองเหลือนี้ที่ความสามารถไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือเป็นการลบล้างนะครับ buff ศัตรูลงเนี่ย ก็แต่ว่าที่เอามาใช้เพราะว่ามี status ของ Physical Attack นะครับให้กับตาลุงแมกนัส ก็แนวคิดเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ